มาดู รุ่งเรืองเก็บขยะนะคะแม่แม่จ๋า ฝากแม่แม่เข้ามาเป็นกำลังให้น้องรุ่งเรืองด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าสวัสดีจ้าพ่อควานทำอะไร
เก็บขยะครับ ไปก่อนเนะ
แม่มาดูว่าน้องรุ่งเรืองเก็บขยะนะคะแม่แม่จ๋า
จับ จับเฮ้ จับจับจับ เออเออเออยก
น้องรุ่งเรืองเทขยะนะคะ กินแล้วก็ต้อง
ครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับตอนนี้ นะครับเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับผม หลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับผมควานโก้ก็จะมา เติมพลังนะครับผม นี่ ก่อนนอนนะครับคุณแม่จ๋า นะครับ พูดจน ลมเข้าท้อง นะครับว่าจะ มีคุณแม่เข้ามาพบมาเจอนะครับ วันไหนโชคดีก็ได้ปิดนะครับวันไหนโชค ไม่ดีคุณแม่ไม่เข้ามาก็ ต้องปิด เพราะถึงเวลานะครับผม ครับวันนี้ก็ โชคดีนะครับมีคุณแม่เข้ามาปิดให้นะครับ ก็เลยได้ ได้นอนแต่หัววันนะครับ ตีหนึ่ง <laughs> นะครับผมนะ มาม่าหนึ่งห่อก็ไม่พอครับต้องใส่ข้าวไปด้วย ก่อนนอนนะครับ นี่ เออ โอ้ยมาหน่อยตัดขา นี่ครับ สมาชิกใหม่ ครับ ตามสูตรนะครับผมไม่มีอะไร ชีวิตนี้ กินครับผม ครับ นอนคุณแม่จ๋า ก่อนนอนครับผม อันนี้ไม่มีปลากระป๋องนะครับถ้ามีปลากระป๋องต้มใส่ข้าวนะครับ
เขาบอกว่า ไม่ว่าหวะ
เราที่หนังพาเขาน้ำกลนเลย
ไล่น้ำไหลแบบ
นี่ ทางพาดไปสุรินทร์เด้อนี่
น้ำไหลแบบยังแห้งเลย
ทางหยังสี่แยก มองหันดิเพราะเจ้าว่าหมองท่าตูมหมองนั่นนี่ดีหลายบ่เจ้าว่า
โอ้ยจะ
หมองน้ำมูลคือน้ำหยัง
วัดกลาง รถท่วมฮอดนู่นวัด
รวมหมดแล้วเหลือแต่จังหวัด
เขาว่าว่าว่าไม่เอง ไม่โกง
เขาบ่ได้
พวกไม่ตีวัวไม่กลัวหวม
ทางเส้นไปบ้านจาก บ้านย่างบ่ไปลงไปวัดกลาง
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ท่วมหมดแล้ว ทางไปออกจากชุมพลไปวัดพระเลียก็ท่วมหมดแล้ว
อืม
โอ้ไม่น่าไม่น่าโผ ค่ะแม่
มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่หาญกล้า ก่อนที่พ่อของฉันจะเสีย ท่านบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการแก่ตัวลง คือมันยากที่จะปกป้องสิ่งสำคัญอย่างเช่น